ครับอีกหนึ่งเมนูครับวันนี้ โอ้ นี่ทำผัดคะน้า อื้อหือ หนึ่งเมนูครับวันนี้ ผัดคะน้าน้ำมันหอย นี่ครับ เป็นเมนูเบาไฟนิดนึงใช้ไฟ ไม่ต้องแรงมากนะครับ เพราะน้ำท่วมแถวนี้นะครับ ตะแคงไปหน่อย นะครับทำง่ายๆนะครับผัดผัก นะครับใครก็ทำได้นะครับ อืม อืม ผัดผักเพื่อสุขภาพ มาสู้กัน ปรุงกันครับปรุงกัน เติมน้ำนิดนึงนะครับจะได้ไม่แห้งมากโอเค ตามด้วยซีอิ๊วขาวรสเกลือ นิดนึง ครับนิดนึง ซอสแม็กกี้สำหรับผัด นิดนึง ครับสุดท้ายตามด้วยน้ำมันหอยรสเค็ม นี่ก็เข้ากันเลย อืม พอได้พอได้พอได้ น่าทานน่าทาน รสชาติเป็นยังไงขออนุญาตชิมนิดนึงนะครับปกติเรากินอะไรไม่ได้รสชาติชิมนิดนึง อืมโอเค ได้ อืม เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาใส่จานกันครับ กับหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คะน้าน้ำมันหอย มียอดอ่อนบ้างแก่บ้างนะครับนะครับฝากติดตาม นะครับชมด้วยนะครับเป็นกำลังใจกัน ขอบคุณครับ